ไหนอะ
นี่
ซื้อสดเหรอ
ซื้อสดมาทั้งแก๊งเลย
อ๋อสวัสดีครับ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  เรียบร้อยแล้วเนาะรอรถใช่ไหม
เอากลับวันนี้เลยไหมพี่ชาย เหลือเมื่อไหร่เมื่อนี้ป่ะ
มันน่าจะไม่ทันเพราะว่าผมมันต้องให้ผมให้เช็คไอ้เรื่องของน้ำมันเครื่องมันอันนี้อยู่ใช่ครับ
ซึมเหรอ อ๋อ
ยังไงนะ
เขาบอกว่าน่าจะไม่ทันเขาให้ช่างเช็คน้ำมันเครื่องมันซึมนิดนึงเขาบอก
อ๋อโอเค
งั้นเดี๋ยวจะให้ไปส่งให้เนาะ
เพราะว่าน่าจะประกัน ถ้าสะดวกส่งก็ดีครับ
ที่ไหนไม่รู้ครับ
อารันครับ
อ๋ออารันใกล้ๆ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปส่งให้
เดี๋ยวไปส่งให้เลย
อ่า
นั่งรอเกรงใจ
ถ้างั้นก็ผมจะได้ไม่ต้องรอ
<laughs> เออ
โอเค
เพราะว่าทำแค่เรื่องเอกสารเสร็จแล้วผมก็จะได้กลับแล้วก็รบกวนเช็คแค่เรื่องของน่าจะเป็นประกันฝาหรืออะไรทุกอย่าง
ครับ ได้
เหรอ
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ประเก็นไม่เท่าไหร่
ครับลองเช็คผมหน่อยเพราะว่าน้ำมัน
อ๋อ
ได้ครับ
เครื่องมันซึม
ขอบเหรอ
ขอบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ได้
ครับ
ดูให้ไม่มีปัญหา
แค่นั้น ครับขอบคุณครับ
จบสด
<laughs> ซื้อสุดเลย
โอเคทานข้าวกันเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ครับยังไงถ้าเกิดใช้ดีฝากบอกต่อด้วย
ได้ครับได้ครับแล้วผมก็เป็น FC อยู่ผมก็เคยดู
นะฝากบอกเพื่อน
เล่
โอเคนะ
TikTok ผมดูอยู่แต่ว่าตอนนั้นผมดูเรื่องไอ้รถตัวหน้ากระหลามตัดนั้นผมดู
เดี๋ยวคัน
อ๋อ
120,000 130,000ประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคันต่อไปพาลูกค้ามาซื้อมีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 นะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากนะฮะขอบคุณ
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปดูรถลูกค้าไหม
ไปดูได้ป่ะตรงไหนน้ำมันเครื่องซึม สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่รถมาขายเดี๋ยวมาคุยด้วย
เดี๋ยวเดินมาครับแป๊บหนึ่งอะ
ซึมตรงไหนไม่รู้
ดูดิซึมได้ไงสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่ก็มีโอกาสเพราะรถเก่าแล้ว
รถเก่า
ปีอะไรนะปี2000นิดๆป่ะ
<laughs> ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ รถมันซึมนี่ไงคือไม่มีคนคุยด้วยมันเลยซึม
<laughs> มันเหงาเอ้าไหนรถไปทางไหนแล้วล่ะ
เงาง้อยๆอ่ะ นู่นนี่
อ๋อ
มันซึมอย่างนั้นป่ะ
<laughs> ใช่
เหรอ
เหงาไง
มึงไม่ค่อยคุยกับมันนะดิ
<laughs>
จอดอยู่ดีๆไม่เคยซึมนะพอปล่อยอะไรซึมทุกที
ไปแล้ว พอลดราคา 50,000 ปุ๊บไปเลย
ไปเลยซึมเลยค่ะ เดี๋ยว
<laughs> นี่ลูกค้ามาแล้ว
อ๋อเปิดเลยเห็นหมดเลย
ตรงไหนไม่รู้พี่ชาย
พาให้ลูกค้าดูเลย เดี๋ยวดูแลให้
โอ้แม็กยางนี่ก็ 50,000 60,000 แล้ว
นี่ผมเพิ่งทำรีวิวลดราคาไปนะ
ในฝั่งเนี้ย
<laughs>
ตอนแรกผมตั้ง199,000นะ
ครับ
พี่เห็นตอนรีวิวรถเหรอ
ราคา ไม่ไอตอนนี้ผมไม่ได้เห็นผมเห็นอีกตัวหนึ่งไอตัวก่อนอันนี้
อ๋อ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้มานี่มาจากพอดี
พอเขาบอกว่าลดราคาให้เอาเลย
อ๋อ เพราะว่าตอนแรกตั้งไว้199,000แต่
คลิปไอ้ยะยังไม่ปล่อยแล้วมั้งลงแค่รูปรูปเดียว
ยังไม่ปล่อยเลย
ไหนตรงไหนครับ
เนี่ยขอบน่าจะเป็นขอบบนเนี่ย
อ๋อขอบบน
น่าจะเป็นประเก็นฝั่ง
โอเค
ขอบเนี่ย
หรือไม่เยอะหรือไม่เยอะแค่มีประกอบบนที่เหลือแห้งๆ
น่าจะเป็นของมัน
หรือ ลักซีนใหม่ฮะ
ใช่นิดเดียว
นี่เครื่องดีมากลูกค้าขับเข้ามาขายนู่นจากขอนแก่นนู่น <laughs> ขับมาถึงสระแก้วก็แสดงว่าเครื่องดี
เพราะว่าที่เหลือแห้งหมด
ใช่ครับน่าจะเป็นแค่นั้นหมด
ใช่
มาอาจจะเป็นพวกไอน้ำมันเป็นอะไรเดี๋ยวเราลองทำเปลี่ยนประเก็นทำความสะอาด
ครับ
ทุกอย่างแล้วลองขับลองสตาร์ท
เพราะข้างล่าง
ใช้แล้วจบแล้วไม่มีปัญหา
ไม่มีเยอะ
ครับ
เพราะว่ารถนี่เดิมทั้งคันนะฝายังไม่ขยับเลย
ใช่ใช่ก็เห็นอยู่ว่ามันเดิมอยู่
แสนกว่าบาท
ว่าของเดิมใช่
โอเคคุ้ม
ของเพื่อน ผมซื้อมาตัวนี้เหมือนกันแต่12แล้ว
ครับ
2กว่า
ครับ
แต่ของเขาทำนะเขาทำ ช่วงล่าง
อ๋อ
แต่นั้นเขาจับได้ดีไงจับมือต่อมือ
อ๋อโอเค
ครับเท่านั้นเองแต่ว่าก็ราคานี้แหละเพราะว่าโดยปกติทั่วไปมันก็อยู่ประมาณ
มันอยู่แถวๆนี้แหละ
17 18ไม่เกินนี้
ใช่ใช่อยู่ประมาณนี้ครับ15บวกลบ
ใช่ครับไม่เกินนี้
ที่เหลือก็ไปวัดกันที่เดิมไม่เดิมแล้ว
ใช่
พี่เข้าสวนเลยปะ โฟวิวด้วยสบายเลย
ก็เนี่ยเพื่อนจะพาไป ออกทริปตอนไปก่อนพี่เลย
โอ้โหออกทริปอีก <laughs> โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าจะสู้ผมเพื่อนได้ไหม
<laughs> นี่ จะออกทริปกับเพื่อนอีก
บอกมึงไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป
ประมาณนั้น
โอเค
โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวดูให้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปส่งให้
เดี๋ยวไปส่งให้ครับอารัน จัดการให้ ก็เดี๋ยวน่าจะเหลือแค่ประเก็นเพราะว่าที่เหลือก็แห้งๆมันอาจจะเป็นไปได้พวกไอพวกอะไรใช้นานอาจจะมีระเหยออกมาเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติฮะ
ใช่ แวกหรือเปล่าแวกพี่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่น้ำยาแวกเงาพี่เอาไปทาเปล่า
ไม่ใช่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 เป็นน้ำมันเป็นน้ำมันเห็นอยู่เป็นน้ำมันน้ำมันก็บอกน้ำมัน
<laughs> เหรอ อ่า
เอามันซึมก็บอกว่าซึมแต่มันซึมบอกไม่ซึมมันจะโกหกทำไมก็แก้ไขไปดิถูกป่ะแค่นั้นเองนะอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวติดตามต่อไปเดี๋ยวเอาไปส่งให้ลูกค้าที่อารัน
อ่า <laughs> อ่า ใช่
เราเปลี่ยนไปเกณฑ์ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
อ่า
ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดไม่ดีจริงเนี่ยขับมาจากขอนแก่น
ใช่ อ่า
กูว่าไม่น่ารอด
<laughs> ใช่ลูกค้าทักว่า
แล้ว มาหลายคนด้วยปะ
ใช่ลูกค้าอุ้มลูกมาบอกว่าจะเอาเงินไปรักษาพ่ออะไรสักอย่างนี่แหละจำได้บอกว่า
ไม่งั้นไม่น่ารอดแน่นอน
ทักมาบอกว่าเอารถมาขายบอกว่าพี่ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าเครื่องมันดีมึงขับมาเลยเนอะ
ขับมาเลยมาจริงว่ะเฮ้ย เราซื้อแพงไงตอนนั้นอ่ะ
เออ
ปกติเขาตีกันต่ำมากนะเราซื้อทะลุแสนนะ
เออใช่
ปกตินี่โอ้โหเขาตีกันหลักหมื่น
ใช่ใครมีรถเก่าจะขายหรือจะเทิร์นทักเข้ามาเช็คส่งรูปเช็คราคาได้
เอามา ได้
นะ
เนาะโอเค
ยินดี
นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากจะขายอยากจะซื้ออยากจะยังไงขอให้บอกขอให้แจ้งเดี๋ยวบิ๊กสระแก้วจัดให้ครับสวัสดีครับ